กันนะคะ เช้าๆมาอย่างนี้ก็จะพาน้องหมาเดินก่อนเลยค่ะ ไปกันค่ะ ปะ ปะลูกปะ ปะ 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 หมาปะ โอเค let's go let's go let's go ค่ะ โอเค let's go ดูสิ ไอเด็กๆนี่ที่อยู่นี้มันจะเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนนะ แล้วก็เห็นเงา <laughs> เด็กเขาก็จะมาเขียนอย่างเงี้ยค่ะ เขียนพื้นเขียนอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่เด็กๆเขาประมาณอายุตั้งแต่ 7-8 ขวบนะคะ ถึง 10 ค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นอีกโรงเรียนหนึ่ง เวลาหมาเดินนี่เขาก็จะใช้เวลาของเขาหน่อยนะคะ ก็ให้เขาทำธุระใครค่ะ คือตื่นเช้าเนี่ยค่ะ มันมาเดินทุกวันเลย วันนี้ <coughs> มาเดินสายหน่อยเพราะว่าไม่สบายค่ะ ก็เลยได้อยู่บ้านนะคะ แดดก็เห็นเงาตัวเองรำไรอยู่นะคะ รำไรอยู่ค่ะ ดูสิอ่ะ จับกล้องนิดนึงค่ะ จะจับทั้งกล้องจะจับทั้งหมา บ้านแถบที่เราอยู่นะคะ มันจะเป็นบ้านที่สร้างมานานประมาณบ้านทั้งหมดนะคะจะเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ เราสร้างมาเขาทั้งหมดไม่ใช่เราสร้างมา บ้านทั้งหมดเขาสร้างมาประมาณตั้งแต่ปี 1965 ค่ะ 1965 นะคะ จะเป็นบ้านชั้นเดียวประมาณ 2 ห้องนอน 3 ห้องนอนนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เนื้อที่ก็จะประมาณ1,000 ตารางฟุตถึง 1,500 ตารางฟุตนะคะ เป็นบ้านเล็กๆค่ะ ส่วนมากจะเป็นบ้านเล็กๆ ก็เหมือนบ้านเรานะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเท่านั้น แล้วก็ตารางภายในบ้านก็บางคนอาจจะมีถึงพันกว่าตารางฟุตนิดๆ บางคนก็ถึง 1,500ค่ะ แล้วแต่ว่าเขาจะสร้างล็อตบ้านหลังใหญ่หรือบ้านหลังเล็กค่ะ แต่ล็อตส่วนมากก็เท่านี้แถบๆนี้ประมาณ 6,500 ถึง 8,000 square foot ค่ะล็อตนะคะล็อตคือจะพื้นที่ที่สร้างบ้านเรานะคะ อย่างบ้านเราหลังเล็กๆก็ 6,500 square foot นะคะก็ถือว่าเป็นปานกลางนะคะสำหรับที่นี่ แต่ว่าบ้านเราจะทำหลังเล็กหน่อย มันก็เลยมีที่ทำสวนเยอะค่ะ แต่บางคนนะคะ ถ้าเขาสร้างบ้านแบบหลังใหญ่หน่อย มันก็จะกินเนื้อที่ใช่ไหมก็จะเหลือที่ทำสวนน้อยนะคะ แถบนี้ก็เป็นโรงเรียนเด็กนะจ๊ะที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ค่ะอันนี้เขาล้อมรั้วให้เด็กไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆค่ะ เวลาเขาเล่นบาสเกตบอลอะไรอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> บอลเนี่ยบอลมันจะได้ไม่ออกไปถนนนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆด้วยค่ะโอ้ยเพื่อนๆค่ะเมื่อกี้มองเห็นอะไรรู้ไหม ต้นผักกาดหนามค่ะดูสิ <laughs> ตรงนั้นนะคะผักกาดใหญ่มากนะคะ คือที่อเมริกาน่ะผักพวกเนี้ยเขาจะไม่กินกันไง แต่ที่ยุโรปเห็นเพื่อนๆเก็บมากินใช่ไหมคะที่อเมริกาจะไม่ค่อยกินพวกนี้ค่ะ อย่างพวกผักกูดอย่างเงี้ยเราจะเก็บมากินอยู่ผักกาดที่เป็นกวางตุ้งป่าแบบหวานๆกินค่ะ แต่ผักกาดหนาม ผักเสี้ยนป่าคนอเมริกาจะไม่ค่อยรู้จักกินเท่าไหร่นะคะ ยกเว้นว่าพวกที่อยู่ทางเหนือชายป่าจริงๆ เขาอาจจะไปเก็บเห็ดแล้วก็ ผักป่าอะไรเงี้ยแต่เราคนเมืองค่ะไม่ค่อยกินของพวกนี้ค่ะ ซึ่งไอ้ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดหนาม ผักกาดป่านะคะ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่ในสวนเราเองแหละค่ะไม่ต้องไปถึงป่าหรอกค่ะแต่เราไม่กิน เราคิดว่าเขาเป็นวัชพืชนะคะเป็นหญ้า ถ้าเจอเราก็ถอนทิ้งนะคะแต่ว่าดอกไอ้ฟันสิงโตใช่ไหมที่ฟันสิงโตที่ออกดอกเหลืองๆนะคะ เราก็จะเก็บเขาไว้ดูดอก เพราะว่าดอกมันสวยงามนะคะ อันนี้ก็มาถึง สวนใกล้ๆบ้านแล้วค่ะที่มาเดินน้องหมาประจำช่วงนี้หญ้ามันกำลังกลับออกมาเกิดคืนเหมือนช่วง Spring Time นะคะมันก็จะเขียวหน่อยนะคะ แต่ว่า let ทำไมเวท หมามันก็จะดึงตึง แต่ว่าเขายังไม่ได้มาตัดหญ้าเลยค่ะ ดูสิคะไอ้ที่ว่าผักกาดป่านะคะมันอันนี้ก็เป็นการให้ความรู้ไปเซ้ยนะคะ ผักกาดป่านะคะ มันจะมีดอกหลายสีนะคะ อันนี้ดอกสีม่วงก็เป็นผักกาดป่า ผักกาดผักเสี้ยนนะคะเห็นดอกมันนะคะ นี่คือเหมือนลักษณะของดอกผักเสี้ยนเลยนะ นี่คือผักเสี้ยนป่าค่ะ ไม่ใช่ผักกาดขอโทษที ดอกเขาจะสีม่วงนะ ที่เพื่อนๆแถบยุโรปเก็บมากินกันนะคะ ไหนดมดูสิ ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ดอกนี่คือผักเสี้ยนแน่นอนค่ะ อย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ผักกาดหรือผักเสี้ยนเลย มั่วไปนะ ดูสิค่ะ เต็มเลย นี่เป็นสวนสาธารณะนะคะ เดี๋ยวเก็บมากินได้ อันนี้ก็แบบหนึ่งค่ะเอาให้ความรู้ซะเลยนะคะ อันนี้คือผักกาดหนามนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ มันก็แล้วแต่ว่าคนชอบไม่ชอบนะ คนไม่กินก็ไม่กินนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่อีกผักกาดหนามอีกพันหนึ่งนี่คือดอกสีเหลืองนะจ๊ะ ผักกาดหนามนะ Wild lettuce ดอกสีเหลือง อันนี้ ดมแล้วไม่ได้มีกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนอะไรนะคะ คือเฉยๆอะนะ ค่ะนี่ก็สวนนะคะก็ park ใกล้บ้าน เดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็จะพาเขาไปเดินสวนหมาด้วยค่ะ ดูสิ อันนี้กำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวต้องก่อนที่จะปล่อยเขาไปนะคะ ก็คือจะให้ดูก่อนว่ามีหมาใหญ่ไหม เพราะว่าสวนนี้มันเป็นสวนเปิดนะคะ บางทีคนพาหมามาเดินเขาก็ให้หมาใหญ่ปล่อยนะดูสิงามมากเพื่อนๆ ดึงได้นะ <laughs> ดึงทิ้งได้นะ ไม่มีใครว่าแล้วก็ไม่มีใครกินค่ะ มัน ไม่เหม็นไม่อะไรเลยค่ะ เอาไปลวกคงต้องลวกให้สุกก่อนนะคะ ผักป่านี่นะเพื่อนๆ บางคนมีความเคยชิน กินแล้วโอเคนะคะ แต่ถ้าท้องใครไม่เคยชินนะ อย่างผักกาดน้ำนะคะ เขาอย่างว่าใช่ไหม อาหารของบางคนอาจจะไม่ถูกกับบางคน ฉะนั้นก่อนที่เราจะกินถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันกินได้นะคะ เราก็ต้องเริ่มปริมาณที่น้อยๆก่อน แล้วถึงจะไปเริ่มกินเยอะค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไประคายเคืองลำไส้เรานะคะ เห็นไหมเต็มเลยค่ะดูสิ ผัก ทั้งผักทั้งหญ้า <laughs> ขอเรียกว่าหญ้าแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นการ <coughs> ภาพไม่ใช่เป็นการสิไปดูไอ้เนี่ยต้นเนี้ยที่เราเจอแล้วค่ะ ดอกสวยๆ ว่าทำไมที่ในสวนเราเราถึงไม่ถอนไอ้ต้นนี้ทิ้งค่ะ เพราะว่าดอกเขาสวยมากจริงใช่ไหมคะเนี่ยสวยมากนะแดนเดไลออนค่ะแดนเดไลออนฟันสิงโตนะคะ สวยไหมคะดูสิ เอาไปทัดหูดีไหมเนี่ย สวยมาก เขาจะเหมือนดอกบานชื่น แฉกๆเหมือนดอกดาวเรืองอะไรรวมกันนะคะสวยสวยไหมลูก สวยไหมสวยไหมครับ <laughs> สวยไหมครับ อย่าวิ่งไปไกลนะ นะ stay stay very close to mama เดี๋ยวดอกหมาใหญ่มาเนะดูสิ อันนี้แบบสมบูรณ์มากเลยค่ะ ต้นฟันสิงโตเนี่ยค่ะ ใบเขาเราเอาไปทำพวกแกงจืดหรือกินสดได้นะคะ ก็อย่างว่าอีกผัวพูดอีกทีว่าคนอเมริกาไม่ค่อยกินกันค่ะ เราจะเห็นคนม้งคนอะไรเนี่ยไปถอนตามสวนสาธารณะ จริงๆ ของแบบนี้ตามสวนสาธารณะนะคะ ไม่ควรจะกินนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เขาใส่pesticide คือพวกยาปราบวัชพืช ซึ่งมันจะไม่ดีต่อร่างกายเราใช่ไหมคะ ถ้าจะกินเราก็ต้องอยู่ในสวนเราเองแล้วเราต้องแยกมันปลูกให้เป็นหย่อมๆนะคะ Come on, come over here มามาลูกมามามาอย่าไกลแม่ ต้องดูหมาด้วยค่ะ ขอโทษทีนะคะ เราต้องกินในที่มันเกิดที่เราคิดว่ามันปลอดภัยนะคะ เพราะว่าไปกินที่อื่นนี่ก็เขาอาจจะใส่ยาฆ่าหญ้าฆ่าอะไรยาฆ่าหญ้านี่อันตรายมากนะคะ สามารถก่อให้เกิดมะเร็งได้ดูต้นนี้สิไอ้อะไรอ่ะ <coughs> อันนี้ก็กินได้นะ หมาก็มาฉี่ใส่ซะนี่เฮ้อ thank you ค่ะไมที่มาฉี่ใส่ผักแม่ <laughs> ไอตัวแสบเนี่ยเออมันมีลูกคนเดียวเที่ยวได้ทั้งวันนะคะ มีลูกเป็นหมา ยากกว่ามีลูกเป็นคนนะ คือหมาเนี่ยมันโตไม่เป็นค่ะ มีแต่เราจะรับผิดชอบเขาไปตลอดชีวิตนะคะดูสิ แค่มาเดินในสวนนี่ก็ผักสารพัดค่ะ อันนี้ก็ผักกาดป่านะ เนี่ย ต้นยังอ่อนอยู่ค่ะ ต้นเขายังอ่อนอยู่นะคะ มาดูกันว่าในสวนแห่งนี้จะมีอะไรกี่อันที่กินได้บ้าง ผักกาดป่า ผักเสี้ยนป่า ผักกาดน้ำนะคะ อันนี้ผักกาดน้ำค่ะ อันนี้ดอกเขาจะสีเหลือง อันนี้ยอดยังอ่อนๆอยู่นะคะ นะเห็นไหมมันมีหนามอย่างเนี้ยเพื่อนๆ ถ้ามันมีหนามแล้วค่ะ ถ้ามันมีหนามบางคนกินแล้ว อาจจะไประคายลำไส้นะคะ ก็ให้เริ่มกินที่ปริมาณน้อยๆนะ เพราะว่าลำไส้เราบางคนไม่คุ้นเคยไง แต่ถ้าคนภาคอีสานนะคะเขากินบ่อย เราก็เป็นคนอีสานค่ะ เราเกิดมากินผักกินหญ้าเนาะเราก็คิดว่าเราโอเคนะคะ ไม่ค่อยแพ้อะไรง่าย ๆ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยกินอย่าไปเก็บมากินมากๆนะครั้งแรก แล้ว ว่าทำไมมันถึงเป็นอาหารของคนเป็น พิษของอีกบางคนเห็นไหมคะ อันนี้มันจะเป็น พอเราเด็ดมามันจะมียางเขาเรียกว่า sap ใช่ไหม เราต้องต้มให้สุกแน่ใจนะคะ ว่ามันกำจัดยางพวกนี้ออกไปก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เป็นทำให้เราเป็นอันตรายต่อท้องของเรานะคะ บางคนกินมากไปเกิดอะไรขึ้นไหมคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนศีรษะค่ะ ธรรมดาเหมือนบ้านเรานะคะ บางคนกินผักหวานแล้วกินได้ บางคนกินแล้วเมานะ ก็เป็นประมาณนี้แหละค่ะ ของผักป่าเนี่ยก็คือสิ่งที่ควรระวังก็คือจะลองกินอะไรก็ให้เริ่มที่ปริมาณน้อยๆก่อน จนท้องเราชินนะคะนะ ส่วนตัวเอง ขอบอกเลยว่าท้องแข็งแรงมากค่ะ ไม่เคยแพ้อะไร มาอยู่ที่อเมริกา ไม่เคยแพ้เกสรละอองดอกไม้ ไม่เคยแพ้อะไรเลยค่ะอันนี้ก็ผักกาดป่าตัวหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพันธุ์แคนาเดียนนะคะ มันจะมีขนขนขนข้างหลังเลยค่ะ ขนขนข้างหลังเนี่ย อันนี้ก็กินได้ แต่ไม่ควรกินเป็นผักสลัดนะคะ เพราะว่าอันนี้ถ้ามาสดแล้วมันจะไม่นิ่มมันนะ ระหว่างที่พูดไปก็มองหาน้องหมาไปนะคะ อันนี้พันธุ์มันจะไม่นิ่ม ฉะนั้น แล้วก็ไม่ค่อยลื่น ใบไม่ค่อย smooth เขาเรียกนะ เราต้องเอาไปลวกต้องทำแกง ถ้าจะให้รสชาติดีนะเพื่อนๆ เพื่อนๆเอาไปผสมกับผักชนิดอื่นด้วย เพราะถ้าใส่ผักอย่างเดียวมันจะไม่ได้รสชาติดีนะคะ รสชาติจะไม่ออกมากคือลื่นอย่างเดียว เผลอไม่ได้นะลูก บางเมื่อวานนี้นะ เผลอไปแป๊บหนึ่งมันไปเกือกบนขี้มงขี้แมวอะไรก็ไม่รู้ อือฮึ อันนี้เป็นพันธุ์แบบกินสดได้ อันนี้จะเป็นใบไม่มีขนเยอะนะคะ อันนี้โอเคเลย กินผักสลัดได้ค่ะ มันก็เหมือนผักกาดผักสลัดนะคะเขาเรียก spring mix นะ แต่มันจะคนอเมริกาจะเรียกวัชพืช นี่กินได้เยอะแยะเลยค่ะ <laughs> เขาเรียกว่าสวนกินได้ ป่ากินได้เนาะ มา ไปกันค่ะ Come on follow me ต้องคอยกำกับหมาไม่งั้นมันจะวิ่งหนีไปที่อื่น ช่วงนี้หญ้ากำลังขึ้นนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะหญ้ามันตุยเนาะ มันแบบเหี่ยวอะไรเงี้ยมันจะกลับมาเขียว แต่พนักงานตัดหญ้าเขาก็ยังไม่มาตัดนะคะ มันจะรอมาตัดอย่างเดียว โอ้โห ดูสิเนี่ยนะ ผักที่คนกินกันทั้งนั้นดูสิ ยืนงงในดงผักที่เราไม่กินนะคะ <laughs> มันขึ้นเยอะมากอันนี้ <laughs> อาหารทั้งนั้น <laughs> คนอีสานเชิญทางนี้หน่อยแล้วมา เต็มเลย <laughs> เต็มเลยมาเลยมาเก็บเลยดูสิ <laughs> ดูสิ เนี่ย ดูสิคะ เก็บทิ้งหญ้าของเราอาหารของเขาไอ้น้องหมาเต็มเลยค่ะ ตรงนี้งามมากนะคะ เนี่ย <coughs> พอมันแก่ใช่ไหมมันก็จะออกดอก ออกเมล็ด ถ้าเราไม่กำจัดมันมันก็จะขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห เดี๋ยวขอโทษนะคะ ขึ้นครึ่งขาเลยค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาพูดอยู่กลางแดดมองไม่ค่อยเห็นค่ะ คุณปราณี สวัสดีค่ะครัวลุงตาย เดี๋ยวยังไงเราเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวยังไงหนูเดินเสร็จแล้วหนูเข้าไปติดตามชมคลิปอะไรให้นะคะ ให้กำลังใจทุกคนที่เข้ามาค่ะ ใครเข้ามาทักก็ <laughs> กดเป็นเพื่อนให้หมดเลยค่ะ เราเป็นมือใหม่นะคะนะ ก็ใครมาเข้ามาก็เป็นเพื่อนกันได้หมดค่ะ ให้กำลังใจทุกคนอยากให้คนไทยเราทั่วโลกมีรายได้ อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งค่ะนะคะอันนี้ที่เป็นขนๆนะแต่อันนี้งามเชียวค่ะ งามมากนะคะ แล้วดอกฟันสิงโตนะคะ เมื่อกี้ที่ให้เห็นตอนที่เขาเป็นดอกอ่อนๆสีเหลืองใช่ไหมคะ ยังเป็นดอกอยู่นะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะอันนี้จะได้มีตัวอย่างทั้งสองให้ดูเลยนะ อันนี้คือดอกฟันสิงโตที่คนแถบยุโรปกินกันนะคะ คนอเมริกาเอามาใช้ทำชา กินก็ได้ค่ะ กินก็ได้ อันนี้แบบแน่นอนกินได้ไม่ระคายเคืองนะคะ ตอนที่เขาเป็นดอกเหลืองๆเห็นไหมคะ อันนี้แบบให้ตัวอย่างชัดเจนมากนะคะ ดอกสีเหลืองนี่เขายังให้ความสวยงามนะคะ นี่ยังเหลืองอยู่ใบนะคะ ใบจะมีลักษณะเหมือนผักสลัดนะคะ เหมือนผักสลัดค่ะ แล้วพอเขาแก่ดอกเขาก็จะเป็นเหมือนปุยฝ้ายนะคะนะ แต่ถ้าเราแบบเนี้ยมันก็จะขยายพันธุ์โดยลมพัด แล้วดอกมันก็จะแตกไป ฟันสิงโตแดนเดไลออนมีประโยชน์ทั้งเป็นสมุนไพรต้มน้ำชานะคะ ใบเอาไปกินได้ รากเอาไปทำน้ำชาได้ อันนี้ขอรับรองเลยว่าเป็นผักสมุนไพรที่ไม่มีโทษอะไรข้างเคียงค่ะ เป็นพันธุ์เดียวที่เราไว้ใจว่าทั้งกินทั้งต้มทั้งทำชา ถ้าเพื่อนๆทำชาจากใบนะคะทำชาจากใบนี้ก็ต้องเอาไปตากแดดหรือเอาไปอบค่ะ หัวมันนะคะ หัวมันอันนี้สงสัยจะดึงมาดูให้ดูไม่ได้ ก็ขุดขึ้นมาค่ะ เอาไปล้างแล้วก็ฝานบางๆนะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดทำชาได้ดีเช่นกันค่ะ ไม่รู้ว่าแถบเอเชียหรือเมืองไทยเรามีหรือเปล่า แต่ที่อเมริกายุโรปมีมากนะคะ ดูสิ อันนี้ก็มาเดินป่าเหมือน <laughs> มาเดินสวนเหมือนมาเดินป่าดูสิ อันนี้ก็ผักกาดน้ำยอดอ่อนๆนะ ใครจะเอาไปต้มก็มาเอาเด้อนี่ค่ะ งามๆยอดงามๆหมาน้องหมา come here <coughs> Come ไหม this way please อย่าไปไกลลูกทะเลอะทะล่าเดี๋ยวเจอ อุ้ยเจอหมาใหญ่เดี๋ยวนะคะ ขอแป๊บหนึ่ง Come ไหม come here แป๊บหนึ่งหมาเขามีคนมาเดินแล้วเขาเป็นหมาใหญ่ค่ะ ขออนุญาตคลิกน้องหมาก่อนค่ะให้ wait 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 เพราะว่าถ้าเขาออกจากสายตาเราเราไม่รู้ว่าหมาคนอื่นเขาดุหรือเปล่าแต่จริงๆเวลาหมาเราไปเดินนะคะ เดินหมาเงี้ยสวนเปิดอย่างเงี้ยค่ะ ความเขาเรียกว่าคนที่มีหมาใหญ่ต้องระวังมากกว่าเรานะคะ เพราะว่าถ้าหมาเขามากัดหมาเรานะคะ มันเป็นเรื่องเยอะ เพราะค่ารักษามันแพงมากค่ะนะคะ แล้วเราสามารถฟ้องร้องเขาได้เช่นกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราเดินสวนเปิดนะคะ เราก็ต้องเพื่อความปลอดภัย ทั้งผู้เป็นเจ้าของหมาใหญ่และหมาเล็กก็ต้องจูงหมาค่ะ อย่าให้มันไปวิ่ง เพราะว่าหมาเราไม่สามารถที่จะเข้าใจมันได้ว่ามันจะวิ่งไปกัดกันเมื่อไหร่นะคะ ฉะนั้นก็คือเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของทั้งคู่นะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อสาธารณะค่ะ เวลาไปเดินหมานะคะ อย่างที่เมืองไทยเราเลี้ยงหมาระบบหมาเปิดนะคะ หมาเปิดคือไม่มีรั้วไม่มีเชือกไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็บางทีก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าไปกัดไก่ชาวบ้านไล่กัดมอไซค์มอไซค์ล้มอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ากฎหมายตัวนี้บ้านเรารุนแรงขึ้นนะคะ ก็จะสามารถฟ้องร้องกันได้มากขึ้น แต่ว่าเมืองไทยค่อนข้างมันเราอยู่อย่างนั้นมานานเข้าใจนะคะเนาะ <coughs> ว่าหมาเราเลี้ยงเปิดอะคือรั้วก็ไม่มีบางบ้านนะคะ ตามต่างจังหวัดใช่ไหมที่เราเกิดมานะคะ หมาก็จะไปไล่กัดคนอื่น กัดไก่กัดกาคนอื่นนะคะ ซึ่งเจ้าของก็มีความรับผิดชอบบ้าง ไม่มีความรับผิดชอบบ้าง บางคนก็บอกว่าเออ รักหมาตัวเองมากนะคะ ปล่อยไปกัดไก่คนอื่นเลย มีตังค์เดี๋ยวจ่าย ซึ่งการพูดอย่างนี้มันก็โอเคนะคะ แต่ว่าไม่มีใครอยากให้ไก่หรือเป็ดเขาโดนกัดหรอกค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินจ่ายก็ตามนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะใช้เงินซื้อทุกอย่าง มันเป็นความรับผิดชอบของเจ้าของค่ะ มาดูตรงนี้กันค่ะ ดูสิโอ้โหดอกฟันสิงโตเกิดเต็มเลยค่ะ เนี่ยว่าทำไมเราถึงปล่อยให้เขาเกิดในสวนเรา เพราะว่าเราชอบดูดอกเขาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็มีก็คือดอกไม้ที่สวยงามนี่เองนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขาจะเกิดมาสวยงามอย่างเงี้ย บางทีเราตัดหญ้าเราก็ยังอ้อมๆไปนะคะ เพื่อจะไม่ให้ไปตัดถูกเขานะคะ สวยไหมคะ สวยนะ สวยยิ่ง สวยยังกระดอกดาวเรืองนะคะ มันแฉกเล็กๆก็ดูสิ สวยมากค่ะ เนี่ย ดอกบาน ดอกแก่ ดอกอ่อน สวยมากๆ <coughs> ไปไหนต่อลูก ไปไหนต่อ ไปดูหมาแก่นะ หมาแบบนั้นเขาก็เป็น big dog นะ เขาแก่แล้วเขาก็เดินช้าๆ แต่เราก็ต้องระวังค่ะ ไม่ให้หมาเราวิ่งไป ไปใกล้เขาอะเขาอาจจะเกิดอาการแบบเนาะหันมาสวบอะไรอย่างเงี้ยหมา นี่ค่ะ อันนี้ก็จะสวนใกล้บ้านค่ะ ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นให้เด็กเล่นน้อยๆ อันหนึ่งไม่ได้ใหญ่มากนะคะ สนามเด็กเล่นที่เนี่ยค่ะมี <coughs> สามารถบอกได้สองกรณีนะ ถ้าเราอยู่นอกเมืองเขาเรียกว่าชานเมืองใช่ไหมคะ ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามเงินงบประมาณนะคะนะ ถ้าอยู่นอกๆเมืองอย่างเงี้ย อย่างเราก็ไม่เชิงว่าบ้านนอก แต่เป็นนอกเมืองค่ะเขตชานเมือง สวนสาธารณะต่างๆ ก็จะไม่ค่อยแบบดูแบบหรูหราโอ่อ่าเหมือนบางเขตนะคะ ถ้าสวนสาธารณะที่ไหนแบบดูดีๆอะไรอย่างเงี้ยในเมืองนะคะ เขตนั้นนะคะเศรษฐกิจเขาดี งบประมาณเขาดีมันก็เลยมาเยอะ แต่ของเราก็ได้แถบบ้านเราได้ประมาณนี้ค่ะ ชานเมืองเนาะมันได้แค่นี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคนดูแลทำความสะอาดดีๆ มันก็เพียงพออะเพราะว่ามันเป็นเมืองเล็กๆ มันไม่มีคนอยู่เยอะนะคะ ซึ่งบ้านก็เป็นบ้านแถบเก่าๆ ชานเมืองเก่าๆเงี้ยค่ะ บ้านชั้นเดียวนะคะแถบนี้ก็จะเห็น เพื่อนๆจะเห็นต้นตาลต้นประดับหรอมแหรมอยู่นะคะ ไม่ใช่ชายหาดนะคะเนี่ย <laughs> แต่มันก็เป็นสัญลักษณ์ของแถบบ้านชานเมืองนะคะ ชานเมืองที่เราอยู่นะคะ เวลาเราทำสวนใช่ไหมคะทำสวนทำสวนแล้ว เราจะต้องเก็บขยะ เก็บพวกเศษไม้ใบไม้อะไรนี่ค่ะ เข้าถังขยะค่ะ แล้วรถขยะจะมาเก็บให้ แต่ก่อนเคยอยู่ในเมืองค่ะ เราไม่ต้องเอาเข้าถังขยะ แค่กดกวาดกองกองๆกันรวมไว้หน้าบ้าน แล้วรถเขาก็จะมารับเป็นรอบๆไปนะคะ ดูสิ ต้นตาลสวยงามไหมคะเนาะเนี่ย โอ้คิดถึงเมืองไทย I miss Thailand นะคะเมื่อเห็นในต้นตาล แต่มันไม่มีลูกนะคะ ต้นตาลแบบเนี้ยค่ะ มันเหมือนต้นตาลแถวชายหาดเป็นที่ประดับนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินอีกต่ออีกสักนิดนะคะ เดี๋ยวจะกลับทางกลับแล้วค่ะ เราไป เดี๋ยวจะเด็กมาทิ้งบาสเกตบอลไว้ ที่อย่างเงี้ยแหละค่ะ อเมริกา อุปกรณ์การเรียนการสอนเหลือกินเหลือเก็บ ให้เด็กๆไปเด็ก ๆ ก็ทิ้งๆขว้างๆไม่สนใจแล้วค่ะแล้วก็ซื้อใหม่เนาะคิดถึงคนที่เขาไม่มีเนาะแถบแอฟริกา เมืองไทยเด็ก ๆ บ้านนอก ได้ลูกบาสเกตบอลสักลูกนี้ก็คงแบบเล่นกันจนเปื่อยน่ะ แต่ที่นี่นะคะ เล่นได้นิดหน่อยๆทิ้งค่ะ เหมือนเสื้อเด็ก ๆ ที่มาโรงเรียนน่ะ เด็ก ๆเขาชอบลืมกันใช่ไหมคะ ก็จะลืมแล้วก็ทิ้งไว้ที่โรงเรียนก็ไม่มีใครสนใจ สุดท้ายก็ไปใส่ถังขยะนี่ค่ะ ความเขาเรียกอะไรอะ spoil ของคนอเมริกันของคนแถบยุโรปนะคะ ก็คือทิ้งพ่อแม่ก็ไม่ตามนะว่าเสื้อลูกฉันหายไปไหนอะไรเงี้ยก็แขวนเต็มรั้วโรงเรียนนะคะ ก็เหมือนเดิม อันนี้ฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะอีกที่หนึ่งแต่เราไม่ไปฝั่งโน้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ <laughs> กลัวหมาค่ะ ดูสิ ไอ้น้องนั้นมันก็เห่าฉันแยกๆละ <coughs> มา baby อันนั้นบ้านสองชั้นค่ะสองชั้นนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าสองกรณีค่ะหนึ่งเขาโดนรื้อทำใหม่นะคะ อาจจะโดนไฟไหม้บ้างเก่าบ้างแล้วก็รื้อทำใหม่มาเป็นสองชั้น แต่ส่วนมากบ้านแถบที่เราอยู่นะคะ เห็นไหมคะ Old Neighborhood ค่ะนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ Old Neighborhood คือบ้านเก่าบ้านชั้นเดียวไม่ใช่บ้านเก่าๆ บ้านชั้นเดียวสร้างมานานแล้ว มันก็มีเก่าบ้างใหม่บ้าง แต่ส่วนมากโครงสร้างยังดีอยู่ค่ะ เขาก็จะมาทำใหม่นะคะ อันนี้คือแถบบ้านเราเลยนะคะ โอ้วันนี้โอกาสดีอากาศดีมากนะเนี่ยอากาศแจ่มใสแล้วมันสามารถเดินได้ ให้เพื่อนๆเห็น scene ได้ค่ะ อันนี้ตรงปลายซอยนะคะ ก็ค่อนข้างจะดูแบบบางทีก็ คนเป็นเจ้าของเขาเป็นมานานนะคะเขาจะไม่อยู่แล้ว แล้วเขาก็จะปล่อยให้เช่ากัน ส่วนคนเช่านี่คือเขาจะไม่ค่อยใส่ใจบ้านเท่าไหร่เนาะเขาก็เช่าเช่าเช่าอย่างเดียวอะไรเงี้ย คนที่เป็นเจ้าของบ้านจริงๆนะคะ ถึงจะใส่ใจตัดย่งตัดหญ้ารักษาบ้านเนี่ยอุ้ยต้นตาลเห็นไหมคะนึกถึงชายหาดไหม <laughs> นึกถึงชายหาดไหม นึกถึงชายหาดนะ โอ้เราลืมบอกไปค่ะว่าเราอยู่แถบเมืองซาคราเมนโตนะคะซาคราเมนโตคือเมืองหลวงของแคลิฟอร์เนียนะ เมืองหลวงของแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียบางคนอาจจะอยู่ลอสแอนเจลิสนะคะซานฟรานซิสโก and <coughs> เดี๋ยวหลีกผู้หญิงคนนี้นะแถบนั้นก็คือซานโฮเซมอร์แกนฮิลนี่เป็นแคลิฟอร์เนียทั้งนั้นนะคะนะแต่เราอยู่ซาคราเมนโตเมืองหลวงของแคลิฟอร์เนียจะถัดมาทางเหนือหน่อยนึง เมืองนี้เขาเรียกว่าแถบทางเหนือ ถ้าทางใต้เข้าไปก็คือชื่อลอสแอนเจลิสนะคะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านแถบเราอยู่เลยค่ะ นี่นะ อาจจะมีเสียงหมาเห่าหน่อยนะ เพราะว่าเราเดินผ่านหมู่บ้านไง มันเห็นหมาเรามันก็จะเห่านะคะเดี๋ยวสิมาลูก มา มันก็จะเห่านะ นี่หมาเพื่อนบ้านอุ้ยหมาบ้านนี้ก็ไม่รู้จะตัดหญ้าเลยเนาะเนี่ย Hi baby. Hi Brownie. You want to say hi to my dog? Huh? <laughs> วิ่งหนีละ แต่ก่อนนะเขาชอบมาเห่าเห่าหมาเรานะอ่ะโอเค say hi kiss kiss มันจะได้รู้จักกันค่ะ เดินผ่านบ่อยๆ ไม่งั้นก็มีแต่เห่า เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเป็นมิตรขึ้นนะโอ้ต้นไม้ต้นนี้ออกใบเขียวสวยงามเชียวนะคะ อันนี้ก็คือทางเดินกลับบ้านค่ะ คือเดินรอบไปทางโรงเรียนแล้วเดินกลับมานะคะ เดี๋ยวเสร็จงานนี้ก็จะพาเขาไปที่สวนสาธารณะอีกที่หนึ่งค่ะ ที่มีสวนหมานะคะ แล้วเขาจะเอามีหมาเล็กหมาใหญ่มาเล่นอันนี้ค่ะแล้วลูกเราก็จะได้ไปมีสังคมนะคะ เจอหมาด้วยกันเนาะเจอหมาด้วยกันอือฮึ โอ้เจอหมาด้วยกัน มาทำธุระแต่ว่า I probably will come back <laughs> เพื่อความเป็นไอสงสัยแบบ ไม่มีถุงค่ะ I lost <laughs> ถุงหลุดหายไม่ได้เก็บ poop หมานะคะ ก็เดี๋ยวเรา walk again and come back to pick up นะคะ คือเวลาเราเดินมานะคะ เราต้องเก็บ poop เก็บอือน้องเนาะเพราะว่าที่นี่มันเหมือนว่าจะได้เป็นรักษาความสะอาดนะคะ ก็เก็บเมื่อกี้ถุงหายไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> มัวจะถ่ายวิดีโออยู่ ถุงหายไปไม่ได้ แต่ว่าตัวน้องเขาก็แบบตัวเล็กๆนะคะเขาไม่ได้แบบน่าเกลียดมากอะไรเงี้ยนะคะดูใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะโอ้ตาก็มองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆ ถ้าอะไรที่มันแบบสวบไปสวบมาสวนไปสวนมามือเรานะ ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ แต่อยากให้ชมบรรยากาศแถบแถบเมืองที่อยู่ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามานะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันตามคลิปนี้ก็คงจะขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะนะขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวยังไงคุณตาย คุณปราณีนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะติดตามไปที่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณมากค่ะ ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ